ผมทนฟังมาเป็นชั่วโมงกว่าดีใจนะฮะไม่ได้รำคาญอะไรเลยเพราะว่า ผมได้รู้ว่า คณะกรรมการตามมาตราเจ็ด ของพรบพรกฉบับนี้ ท่านมีเจตนารมณ์และท่านมีความตั้งใจอย่างไร แต่ก่อนจะพูดผมจะพูดถึงกระทรวงสาธารณสุขนิดนึงท่านรัฐมนตรียังอยู่ ท่านรัฐมนตรีครับ ความดีของ ท่านกันน่ะมีอยู่เรื่องหนึ่งในปี ห้าหกอ่ะ เราพยายามอย่างยิ่งที่จะบรรจุ บุคลากร ของกระทรวงสาธารณสุข สี่หมื่นห้าพัน อัตราเนี่ย ทำไม่ได้ตอนแรกจะตกลงว่าภายในสามปีหายไปหลังจากขยึดอำนาจวันนี้ท่านรื้อฟื้นมาตัวนี้เป็นพลังสำคัญ ของการต่อสู้กับโควิด เพราะเขาได้เป็นข้าราชการแล้วนี่ผมแสดงความดีใจกับข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขครับ และที่สำคัญที่สุดอสมท่านอย่าลืมกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ มีทั้งสองหน่วยงานที่สู้ช่วงวิกฤตที่สุด มีลาคนตายเนี่ยพวกเราไปงานศพเนี่ยท่านมีคนไม่กี่คนแต่แนวหน้าคือคนสองกลุ่มนี้ แค่นี้นะครับผมจะพูดสั้นๆในเวลาสิบนาทีเนี่ย คงลำบากอาจจะเลยเป็นนิดนึง เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ต้องพูดต่อท่านครับ ผมเองนี่นะครับจะไม่พูดในประเด็นรายละเอียด เพราะผมรู้ว่าวันนี้การแสดงความคิดเห็นในสภาเนี่ยมันคือเป็นความเห็นทางการเมืองนะฮะ ไม่มีถูกไม่มีผิด การตัดสินว่า ใครพูด อย่างไรเนี่ย มันคือประชาชนนะเป็นผู้ตัดสินท่านบอกว่าทุกอย่างท่านทำดี อันไหนต่างประเทศดีของท่านก็ดีกว่า กระเป๋าชาวบ้านมันจะตอบท่านเองว่ามันดีจริงไหม วันนี้ผมคิดว่า ถ้าไม่ได้พูด หลังท่านรัฐมนตรีคลัง
เพราะท่านบอกว่า ท่านปฏิบัติการครั้งนี้ภายใต้กฎหมายวินัยการเงินการคลัง แต่ผมจะถามท่านว่าจริงหรือเปล่า ท่านครับวันนี้มันเป็นการต่อสู้ ของคณะกรรมการตามกฎหมายสองฉบับ ฉบับหนึ่งคือพรบที่จะพูดถึงเนี่ยมาตราเจ็ด เรามีคณะกรรมการเกิดขึ้น ในการกู้เงินเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเห็น ทุกครั้งที่คณะกรรมการแบบนี้จะเกิดจากระเบียบของสำนักนายก ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อบริหารเงิน กู้ วันนี้อยู่ในกฎหมายเลย มาตราห้ามาตราหก พูดถึงว่ากู้แล้วจะทำอะไรได้บ้างมาตราเจ็ดตั้งกรรมการบริหารเงินกองทุนต่างๆ มีองค์ประกอบเลยนะ หก หกท่านเนี่ยมาจากฝ่ายประจำเลยอีกห้าท่านนายก ก็เป็นจากผู้สูงอายุแต่ว่ารายละเอียดไม่มี
ตอนนี้ แผนที่ผังขึ้นขึ้นมาแล้วผมชี้ให้ท่านเห็นว่าอย่างนี้นะฮะ คณะกรรมการตามมาตราเจ็ดเนี่ย มันเป็นคณะกรรมการซึ่งจะไปบริหารเงินกองทุนแต่เขาต้องต่อสู้ กับคณะกรรมการตามมาตรายี่สิบเจ็ด ของพรบจัดซื้อจัดจ้างท่านประธาน บ้านผมมันมีข่าวทุจริตผมเลยตามเรื่องนี้ไป ก็ไปนึกถึงว่าในสมัยที่ผมเป็นรองประธานอนุกรรมการภาคใต้ที่ตั้งขึ้นใหม่เนี่ย ภาคใต้นี่ประกาศกฎหมายความมั่นคงนะ สามจังหวัดกับสี่อำเภอเนี่ย และภาคใต้ ก็ประกาศกฎหมาย บริหารราชการฉุกเฉิน ท่านเชื่อไหมครับ งบประมาณเป็นหมื่นล้านแสนล้านแต่ละปีเนี่ย ไม่มีการหาผู้ มาเป็นคู่สัญญากับรัฐเนี่ยเหมือนกับ จังหวัดอื่นๆ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอเนี่ย จ้างตรงได้หมด แล้วบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเสี่ยงภัย ผมถามรัฐมนตรีคลังนะท่าน คณะกรรมการที่ว่าเนี่ยอยู่ภายใต้กำกับของท่าน ปลัดกระทรวงเป็นประธานฮะ ท่านครับ มีตัวแทนหน่วยงานแปดหน่วยงาน มีผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดท่านมีคุณสมบัติเรียบร้อย จะเป็นผู้มีอำนาจตามมาตรายี่สิบเก้าของพรบ จัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุหกสิบ ท่านครับ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย เรียกว่าคณะกรรมการวินิจฉัยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุหกสิบ แปดท่านเป็นตัวแทนหน่วยงานเจ็ดท่านมาจาก ปลัดกระทรวงมีคนตั้ง มีอำนาจที่อ้างถึงและออกระเบียบใช้กับ การกู้เงินครั้งนี้เนี่ย คือวงเล็บ มาตรายี่สิบเก้าวงเล็บสามและวงเล็บสี่ วงเล็บเล็บสามเนี่ย มีอำนาจตีความและวินิจฉัยปัญหา ข้อหารือเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบนี้คือพรบ จัดซื้อจัดจ้างปีหกสิบนี้นะครับท่านประธาน มีความหมายยังไงฮะ พอ วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาหกสาม คณะกรรมการชุดนี้นะฮะ ออกระเบียบ ต่อไปนี้เงินที่กู้มาสี่แสนล้านเนี่ย บวกกับจำนวนหนึ่งที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านของสาธารณสุขเนี่ย ไม่ต้องมี e-bidding เนี่ย ทุกวงเงิน จ้างตรงได้หมด อันนี้เหรอฮะ ไม่เสี่ยงภัยกับการทุจริต ต่อมาวันที่ยี่สิบสี่ เดือนมีเดือนเมษาหกสาม มันมีระเบียบ มันมีระเบียบวงเล็บสี่ด้วยนะ เขาให้เราให้เขาเนี่ยมีอำนาจยกเว้น หรือผ่อนผันไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงและระเบียบเขาก็ยกเลิก e-bidding พอวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเขาใช้วงเล็บสาม ตีความ ตีความงดใช้กฎหมายท่าน ไม่มี ในหมวด ที่ว่าด้วยการทิ้งงานเนี่ยตามพระราชบัญญัตินี้เนี่ย มาตราหนึ่งร้อยเก้าท่านประธาน ใครทิ้งงานเนี่ย ถูกลงโทษ แต่มาครั้งนี้ออกทำไม เป็นกฎหมายเป็นระเบียบที่ฮั้วประมูลอย่างเปิดเผย คุณไม่อายเลยครับ ขอร้องให้ทางนายกดีเลิก เพราะอะไรครับเวลาได้คู่สัญญา เวลาได้คู่สัญญาท่านฟังให้ดีนะฮะคนเสนอราคาต่ำสุดจะได้ ลองลงมาที่สองที่สามที่สี่พวกนี้ต้องเสนอสูงกว่าถึงไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่ระเบียบนี้ ถ้าหากว่าคู่คู่สัญญาที่ได้ไปเนี่ย อ้างว่าไม่มีความพร้อมเนื่องจากโควิด ได้รับผลกระทบ ไม่ต้องมา ทำสัญญาก็ได้ และไม่ผิดด้วย ใช้ภาษาว่าไงครับ ผู้ชนะ ไม่มานี่นะครับบอกว่าไม่เข้าลักษณะการทิ้งงานตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าเห็นไหมฮะ ออกระเบียบแก้กฎหมาย ประเทศนี้ทำได้เหรอ ผมอาย ผมสสบ้านนอกนี่อาย พออันที่หนึ่งไม่ได้เสนอต่ำไม่ได้อันที่สอง สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เรียกเขามาทำเขาไม่มาทำเพราะว่าโควิด ก็มาเอาที่อันที่สามอีก อันที่สามไม่ทำก็ลำดับถัดไปอีก ก็หมายความว่าคนเสนอสูงสุดได้อันนี้ไม่หัวประมูลเรียกอะไรอ่ะ ที่ผมพูดนี่ผมพูดที่คุณอ่าน แล้วกลับไปดูมาตราเจ็ด ผมมีเวลาเหลือไม่กี่นาทีเนี่ยกลับไปดูคณะกรรมการตามมาตราเจ็ด มีสองส่วนฮะ ส่วนที่หนึ่งโดยตำแหน่งหกท่าน ส่วนที่สองนายกตั้งห้าท่านใช้คำว่าและนะฮะ ห้าท่านยังไม่ตั้ง กรรมการทำงานหมดแล้ว จบแล้ว โครงการต่างๆมาตั้งแต่สิ้นสุดเดือนนี้แล้ว เดือนหน้าตัดสินแล้ว เดือนต่อไปจ่ายเงินแล้ว แล้วเขียนกฎหมายทำไม ผมไม่พูดประเด็นอื่น ผมพูดประเด็นความเห็นทางกฎหมายของนักการเมืองแบบผม ต่อหน้าท่านประธาน และฝ่ายบริหาร ผมเห็นสำนักงบมาผมดีใจ เพราะอะไรครับ ท่านดูกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยเก้า พระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุ ภาครัฐ หกสิบ ที่งานถูกลงโทษ ระเบียบที่ออกวันที่ยี่สิบสี่ทิ้งงาน ได้รับความอภัย คืนเงินหลักประกันให้ไม่ผิดกฎหมายไม่เข้าลักษณะ มาตราหนึ่งร้อยเก้า ท่านครับ ผมขอต่ออีกนิดนึงเพราะมันยังไม่จบ ในประเด็นแบบนี้ท่าน ถ้าหากว่าท่านประธาน มองเห็นว่า ทั้งหมดเนี่ยมันทำได้ รัฐบาลทำถูกเหมือนที่ภาคใต้ ท่านครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ออกระเบียบเนี่ยไม่มี e-auction ไม่ไม่มี e-bidding เนี่ย ไม่ต้องหาคู่สัญญาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะใช้จนกว่าพรบฉุกเฉินยกเลิก สวยไหมครับ มิน่าคนถึงต่อต้านพรบฉุกเฉินว่าต้องยกเลิกเพราะว่าท่านอ้างว่าเพื่อคุ้มครองการจัดการแก้ปัญหาให้มีเอกภาพหรือคุ้มครองการ หาคู่สัญญาโดยไม่ต้อง e-bidding เห็นไหมครับ ผมพูดเรื่องประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นข้อกฎหมายความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่าง ถ้าคุณเห็นว่าดี ผมฟ้องประชาชนนะฟ้องสื่อมวลชนผมจะแจกให้คุณเขียนอย่างนี้คุณยอมรับไหม ภาคใต้มาหลายปีเป็นอย่างนี้ แต่แบบ ยี่สิบสี่เมษาไม่มีนะเขามีอย่างเดียวคือไม่ e-bidding แต่ว่ายี่สิบสี่เมษาบอกว่า ทิ้งงานก็ไม่เสียหายเนี่ยไม่เข้าลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าอย่างเงี้ย เขียนได้ไง ท่านประธานครับ ผมจะสรุปอย่างนี้ สั้นๆนิดเดียว ความสัมพันธ์ ทางสังคมของพวกเราเปลี่ยนแปลงเพราะโควิด ความสัมพันธ์ทางการผลิต ลูกจ้างนายจ้างเจ้าของทรัพย์ ผู้ผลิต เปลี่ยนไป เพราะถูกบังคับให้อยู่กับที่ทุกอย่างก็จบไป แต่พลังการผลิตของโลกปัจจุบันมันก้าวหน้าสูงลิบ อะไรจะเกิดขึ้นจากนี้ไปเนี่ยไม่มีใครทำนายได้ ท่านนายกครับ ผมขอร้องท่านเนี่ย อีกสี่ท่าน ผมพูดผ่านท่านประธานนะครับเดี๋ยวจะว่าผมไม่พูดกับนายกอีก อีกสี่ท่าน ข้าราชการตามมสิบเจ็ดมเจ็ดของพระราชบัญญัติพรกฉบับนี้ฮะ ท่านครับ ตั้งคนอื่น ที่เป็นภาคประชาสังคมเข้าไปอีกสี่คนได้ไหม เพื่อช่วยเป็นหลักประกันให้อีกกับเจ็ดคนที่ตั้งตั้งขึ้นไว้นั่นน่ะ ได้ข่าวว่าหกคนนี่ ที่ท่านมานั่งนี่อีกเจ็ดอีกคนที่เจ็ดเนี่ยผมได้ข่าวจากสื่อว่าท่านได้ตั้ง เลขากฤษฎีกาไปอีกท่านหนึ่งก็เป็นภาครัฐด้วยกันอีกสี่ท่านเนี่ยให้เป็นภาคประชาสังคมได้ไหม เพราะถ้าเอาข้าราชการประจำหรือข้าราชการเก่ามาหมดเลยเนี่ยคนจะไม่ไว้ใจ และผมขอให้ยกเลิก ให้กลับไปใช้ ระเบียบการบริหารจัดการ จัดซื้อจัดจ้างที่เขียนไว้โดยปกติมันไม่ต้องเร่งด่วนไม่ต้องช่วยกันหาเงินขนาดนั้น ผมขอร้องแค่นี้ครับ ขอบคุณนะท่านประธานครับ